วันนี้จะพาไปดูสถานที่ถ่ายทำหนังของ คุณชุติมาสุวรรณรัตน์ในเรื่อง เจ้าสาวคืนเดียวครับสถานที่แรกที่ไปถ่ายทำ ก็คือที่บ้านพักของคุณกรุงศรีวิไลพระเอกของเรื่อง บ้านหลังนี้แหละครับหนังเรื่องเจ้าสาวคืนเดียวนั้นผู้สร้างก็คือสหมงคลฟิล์มนะครับ เข้าฉายเมื่อวันที่3เดือนมิถุนายน 2521 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมไทยโรงหนังสามย่าน นี่ครับบ้านคุณกรุงศรีวิไลเมื่อ47ปีที่แล้วนะครับ จะสังเกตเลยนะครับว่าไม่ต้องจัดฉากอะไรเลยรูปที่เห็นอยู่ในบ้านนั้นก็คือรูป ที่มีอยู่ปกติ ของบ้านนะครับ ที่เดินขึ้นกระไดไปเมื่อสักครู่ก็คือ ดาราซึ่งเล่นหนังกับคุณชุติมามานานนะครับโขนศักดิ์สิทธิ์หรือโขนบ่อผี โทรศัพท์ไปคุยกับนางเอกของเรื่องครับคุณนวรัตน์ยุคตนันท์ บางคนสงสัยว่าทำไมรู้ว่าเป็นบ้านคุณกรุงศรีวิไลมาดูภาพนี้ครับ นี่คือภาพคุณกรุงศรีวิไลกับครอบครัวให้สังเกตนะครับอาคารที่อยู่ด้านนอกมีป้ายตัวหนังสือ พอเปิดประตูบ้านมานะครับเดี๋ยวกล้องซูมเอาออกมาเห็นไหมครับ ก็เห็นเป็น อาคารที่อยู่ด้านนอกแล้วก็มีตัวหนังสือขึ้นมา นี่แหละครับถึงทราบว่าเป็น บ้านของคุณกรุงศรีวิไลนะครับที่ใช้ในการถ่ายทำหนังเรื่อง เจ้าสาวคืนเดียวซึ่ง ก็เพิ่งจะเห็นจากหนังเรื่องนี้แหละครับเรื่องอื่นนี่ยังไม่ทันสังเกตนะครับก็น่าจะเป็น ครั้งแรกๆนะครับในปี 2521 แล้วก็ ใช้บ้านคุณกรุงศรีวิไลเป็น ที่ถ่ายหนังด้วย แล้วจากหนังตลอดทั้งเรื่องนะครับผมก็ลองไล่ดูภาพ ก็จะมีภาพที่ถ่ายที่บ้านคุณกรุงอยู่ นี่เป็นฉากที่2แล้วนะครับที่ ถ่ายที่บ้านคุณกรุงนี่ถ่ายชั้นล่าง เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนครับ ก็จะเป็นบ้านคุณกรุงอีกนะครับสังเกตจากวอลเปเปอร์นะครับโทนสีเดียวกัน แล้วรูปคุณกรุงอยู่ที่ หลังโซฟาขนาดใหญ่เห็นไหมครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะจัดฉากได้จัดฉากได้ครับแต่ว่าถ้าไปที่บ้านคุณกรุงเองไม่ต้องจัดฉากเพราะว่าทุกอย่างนั้นก็ มีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะครับ นางเอกของเรื่อง จะมีอีกคนหนึ่งนะครับที่คุณกรุงแต่งงานตอนต้นเรื่องแบบไม่เต็มใจก็คือคุณ ทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยานางเอกของคุณชุติมาสุวรรณรัตน์นั่นแหละครับเรื่องนี้ต้องประกบกับคุณนวรัตน์ยุคตนันท์ นี่ครับ นี่ชั้นบนบ้านนะครับบ้านคุณกรุงศรีวิไล บางคนถามว่าอยู่ตรงไหน <laughs> ผมก็ลืมถามด้วยว่าอยู่ที่ไหน แต่จริงๆคุณกรุงเนี่ยอยู่ปากน้ำแต่ว่าย้ายมาอยู่ในกรุงเทพตอนที่แต่งงานนะครับ น่าจะเป็นโชคชัยรวมมิตรหรือเปล่า วันนั้นคุยกับ ลูกชายของคุณพรไพโรจน์เหมือนจะพูดว่าเคยเห็นบ้านคุณกรุงศรีวิไลอยู่ในซอยโชคชัย4ถนนลาดพร้าวนะครับ นี่ครับคือ อีกฉากหนึ่งนะครับที่ถ่ายทำที่บ้านคุณกรุงศรีวิไล ถ้าเด็กสมัยนี้ดูจะงงว่าคุณกรุงทำอะไรอยู่นี่คือโทรศัพท์สมัยก่อนนะครับโทรศัพท์ใช้สายนะครับ อีกสถานที่หนึ่งที่หนังไปถ่ายทำ ก็คือที่บริษัทโอสถสภาเต็กเฮงอยู่ที่ถนนรามคำแหงนี่แหละครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายที่ป้าย <laughs> จำทรงอาคารเอานะครับมีบางเรื่องนั้นเคย ถ่ายทำเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นฉากที่คุณนวรัตน์นั้นมาทำงานนะครับ แล้วก็เดินออกจากงานน่าจะเป็นตอนพักเที่ยง ถนนด้านนอกก็คือถนนรามคำแหงนะครับที่มีรถวิ่งอยู่ ปัจจุบันอาคารหลังนี้ยังอยู่นะครับแต่ว่าถูกอาคารใหญ่ๆที่อยู่ด้านหน้านั้นบังเอาไว้นะครับ โอสถสภา นี่คุณกรุงศรีวิไล จริงๆในเรื่องนี้เขารักกับคุณนวรัตน์มาก่อนถูกจับแต่งงานโดยไม่เต็มใจ กับคุณทัศวรรณก็เลยเป็นเจ้าสาวคืนเดียวแล้วก็ระหองระแหง กว่าจะเข้าใจกันได้ก็นานพอสมควรนะครับหนังจบพอดีนะครับ และอีกสถานที่หนึ่งที่ไปถ่ายทำนี้จะเกี่ยวกับ คุณนวรัตน์ ถ้าภาษาหนังเขาเรียก <laughs> ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหนีไปบวชชี <laughs> แต่ว่าจริงๆไปบวชเป็น เขาเรียกอะไรไปบวชคริสต์นะครับ ฉากนี้ถ่ายทำที่ โบสถ์วัดมหาไถ่ นะครับ อยู่ที่ไหน <laughs> ตอนที่พูดนี้ผมก็ลืมพิมพ์ Google หาดูนะครับว่าโบสถ์นี้อยู่ที่ไหน ท่านใดลองพิมพ์แล้วก็เอามาบอกเพื่อนๆใน คอมเมนต์ได้นะครับว่า โบสถ์ วัดมหาไถ่ <laughs> ต้องอ่านมหาไถ่นะครับมันมีไม้เอก <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเขาเขียนมีไม้เอกจริงๆนะครับ นี่ครับคุณนวรัตน์ ก็ถ่ายอยู่ฉากเดียวครับฉากที่ เหมือนกับผิดหวังแล้วก็ขอเข้าโบสถ์นะครับ คุณกรุงก็มาตาม เดี๋ยวนะครับดูอีกสักพักหนึ่ง นะครับ นี่ครับเปิดประตูออกมา โลเคชั่นด้านนอกของโบสถ์นะครับ ก็จะเจอคุณกรุงศรีวิไลมานั่งรอ <laughs> ที่ประตูเมื่อสักครู่นี้เห็นคนยืนมุงนะครับเพราะรู้ว่ามีการถ่ายหนังก็จะไปยืนดู สนุกดีนะครับ ชีวิตผมนี่ เนี่ยครับเห็นไหมครับที่ประตูมีคนยืนดู ผมยืนดูเขาถ่ายหนังสมัยที่มาเรียนหนังสืออยู่ในกรุงเทพผมว่าน่าจะไม่ถึง10เรื่องนะครับที่รามนี่จะเยอะหน่อย ที่ข้างคลองหลอด เวลาหนังเกี่ยวกับศาลนี่ก็เห็นนะครับสนามหลวงนี่เห็นไม่กี่ครั้งนะครับที่มาถ่ายหนัง ก็ สำหรับคนที่ชอบหนังอย่างเราก็ถือว่าเป็นบุญตานะครับที่ได้เห็นเขาถ่ายหนังแต่เห็นเขาถ่ายแล้วเหนื่อยแทนนะครับ กว่าจะเสร็จแต่ละฉากนี้ยาก ฉากนี้นี่ไปดูหนังครับ เคาน์เตอร์หรือว่าตู้จำหน่ายตั๋วเป็นลักษณะแบบนี้ สองคนที่ไปดูก็คือนางเอกคนนี้ครับคุณ ทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา ไปกับเพื่อนก็คือคุณเมตตารุ่งรัตน์และคุณเมตตาก็โทรไปชวนคุณกรุงศรีวิไลคุณกรุงศรีวิไลก็ปลอมตัวอย่างที่เห็นนี่แหละครับเพื่อที่จะมาเรียกว่ามาง้องอนนางเอก แล้วก็แต่งตัวเป็นฮิปปี้นี่ค่าดูหนังนะครับรอบเที่ยง25 บาท เมื่อ47 ปีที่แล้วเป็นโรงหนังชั้นหนึ่งนะครับ ปัญหาของผมก็มีอยู่ว่าสมัยที่ อยู่กรุงเทพนั้นไม่เคยดูโรงหนังชั้นหนึ่งสักครั้งเลยนะครับ ดูแต่ ชั้นสอง <laughs> ไม่เรียกชั้นสองโรงชานเมืองที่ใช้2เรื่องควบ20 บาท ไอ้25 บาทเรื่องเดียวหรือว่าราคาแพงกว่านี้นี่ไม่เคยดูเลย ก็เลยเป็นปัญหานะครับว่าไอ้ลูกกรงลักษณะแบบนี้ โรงหนังลักษณะแบบนี้นั้น ชื่อโรงอะไร แล้วก็เห็น นักเรียน เห็นไหมครับเห็นนักเรียนนิสิตนักศึกษา บางคนจำ ชุดของ เขาเรียกว่าเด็กโรงหนังคอยส่องไฟจำได้นะครับก็จะสามารถบอกได้ว่า โรงหนังนี้คือ โรงหนังอะไร ที่ผมดูชานเมืองนะ <laughs> ไม่มีคนส่องไฟนะครับ พอเข้าประตูไปเขาส่องยาวไปเลยนะครับเดินหาที่นั่งเองเพราะว่า ไม่ต้องดูเลขที่นั่งนะครับตรงไหนว่างก็นั่งได้เลยแต่ว่าโรงหนังชั้นหนึ่ง จะต้องบุ๊กที่นั่งนะครับแล้วก็นั่งตามที่กำหนดนะครับ โรงหนังนี้ก็เอาเป็นคำถามฝากคนที่ดูคลิปนี้นะครับว่า คุ้นๆไหมครับว่าโรงหนังนี้ ชื่อโรงหนังว่าอะไรนะครับแล้วทีนี้เขาก็ถ่าย ตัดแปะไปที่จอหนังนะครับฉายหนังฝรั่ง นี่ครับคุณกรุงก็หัวเราะ คุณทัศวรรณนี่ไม่รู้นะครับว่าเป็นคุณกรุงแต่ว่าคุณเมตตานั้นรู้เพราะว่าไปนัดหมายมา เพื่อที่จะให้มาอยู่ใกล้กัน เดี๋ยวคอยดูนะครับ แบบนี้ยังเอาไฟส่องไปที่ การถ่ายหนังผู้ที่นั่งอยู่ข้างหลังนี่ก็ ร่วมในการถ่ายหนังอาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับฉากนี้ น่าจะเป็นคน ที่เกี่ยวข้องกับหนังมั่ง ตัวประกอบแบบนี้ไม่น่าต้องมีนะครับ อาจจะไปขอรอบใดรอบหนึ่ง เพื่อที่จะ ถ่ายหนังนะครับ สมัยก่อนนะครับทำแบบนี้ได้แต่สมัยนี้ไม่ได้นะครับต้อง ปิดโรงแล้วก็ถ่ายสมัยก่อนนี่คนดูชอบ ถ้ารู้ว่ามีการถ่ายหนังในโรงหนังแล้วไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องจ้างตัวประกอบ บอกชาวบ้านเท่านั้นแหละครับไปนั่งดูกันเต็มในโรงหนังเลยนี่เดี๋ยวครับเห็นไหมครับคุณกรุง เรียกว่าอินไปกับหนังที่อยู่บนจอเนี่ยก็เลยถูกคุณทัศวรรณนั้น <laughs> ทำร้ายนี่ครับดูคนดูหนัง เอาละครับแล้วฉากต่อไปนี่ จะไปที่ ชะอำครับ <laughs> นี่ครับ บังกะโลสาลีวิลล่าอยู่ที่ ชะอำ ชะอำก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับจริงๆถ่าย เป็นบ้านที่เป็นบังกะโลที่บ้านเป็นหลังด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับให้เห็นนิดเดียวนะครับวันนี้คือ ที่ชะอำ แล้วหนังก็ลงไปที่ ประจวบคีรีขันธ์นะครับไปถ่ายทำที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่ครับขึ้นมาจริงๆ จริงๆลักษณะนี้สามารถจัดถ่ายในโรงถ่ายได้นะครับแต่ว่าหนังนี่ลงไปทางถึงไปจนถึงหลังสวนนะครับ ก็เลยคิดว่าผู้กำกับน่าจะใช้วิธีขอความร่วมมือ กับสถานที่ที่เกี่ยวข้องซึ่ง ในสมัยก่อนนี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับไม่ยุ่งยากเหมือนปัจจุบัน นะครับบางครั้งก็ ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็ใช้ตำรวจจริงๆนั่นแหละครับร่วมแสดงแต่ถ้าติดขัดก็ใช้นักแสดงที่เตรียมไป นะครับนี่ครับจบจากสถานีแล้ว ก็จะไปอีกที่หนึ่งครับที่ว่าการอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร นี่ครับก็จะเป็นฉากที่ โลเคชั่นหรือว่าสถานที่ถ่ายทำที่สุดท้ายจริงๆมีอีกหลายที่นะครับแต่ว่า ยังดูไม่ออกนะครับแต่ว่าหนังส่วนใหญ่เขาบอกว่าถ่ายที่หลังสวนนะครับมีชาวบ้านที่หลังสวน มาร่วมแสดงด้วยที่เดินเข้าไปเห็นด้านหลังนี่คุณเสริมพันธ์สุทธิเนตรนะครับเล่นหนังประจำของคุณชุติมาขวาเป็นคุณมานพผู้หญิงคุณมารสีณบางช้าง แล้วนี่ก็พระเอกของเรื่องกรุงศรีวิไล เมื่อ47ปีที่แล้วครับ